ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำ Zenless Zone Zero นะครับ หลายคนก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าอีฟลีนเนี่ย ผมเปิดไม่ได้นะครับ และผมก็ดันพูดในคลิปนั้นไปแล้วนะครับว่าถ้าผมเปิดไม่ได้เนี่ย คลิปสอนเล่นแบบสมองกล้ามเนี่ยมันก็คงจะไม่มีนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตัวเล่น แต่มันก็ดันเป็นคลิปนี้โผล่ขึ้นมาจนได้ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับคือผมก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนั่นแหละ คุณไม่ต้องมาคิดว่า เอ้ย พวกมึงไปแอบเติมแบบว่าโอ้โหแม่งแม่งหลอกลวงประชาชนไม่ใช่ กูยืมไอดีเพื่อนมาทำคือผมก็นั่งคิดๆอยู่นะว่าแบบ เออ เรามีกลุ่มเพื่อนที่มันเล่น Zenless Zone Zero เหมือนกันอยู่แล้วเนี่ย เราไว้ใจกันในการยืมไอดีมาช่วยทำคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตู้ไหนผมเปิดไม่ได้แล้วพวกคุณจะไม่มีคลิปสอนเล่นเลยเนี่ยผมก็เออเห็นใจพวกคุณว่ะ โดยเฉพาะพวกเพื่อนๆกูหลังบ้านที่รอดูคลิปกูอยู่เนี่ยบอกว่ามึงเอาไอดีกูไปทำไหมกูอยากรู้สอนกูเล่นหน่อยกูมีแต่ตัวแต่ไม่มีวิธีเล่น ผมก็เลยได้รับความอุปการะคุณนะครับมาจากคุณท็อปอีเตอร์เจ้าของ ไอ ดี ที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้นะครับก็ขอขอบพระคุณคุณท็อปจริงๆนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มามามาเข้าสู่คอนเทนต์ของเราในวันนี้ดีกว่านะครับวิธีเล่นอีฟลีนแบบสมองกล้าม คุณต้องรู้อะไรบ้าง แต่แน่นอนครับเหมือนเดิมก่อนที่ผมจะเริ่มบอกวิธีเล่นนะครับผมขอพูด disclaimer เอาไว้ตัวโตๆก่อนนะครับว่าวิธีการเล่นของผมนั้นไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับมันจะเป็นวิธีที่เน้นง่ายเน้นสะดวกนะครับตัดอะไรจุกจิกออกไปให้หมด แล้วก็ไม่ได้ทำ damage สูงที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนว่าวิธีนี้ไม่ใช่สาย meta นะครับสหายถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่จะเล่นสาย meta ผมก็ขอแนะนำยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับน่าจะตอบโจทย์ของคุณมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพวกลิงสมองกล้ามไม่อยากจะคิดอะไรเยอะแยะอยากจะเล่นคลิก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 เข้าไปแล้วก็ผ่านเนี่ยตามผมมาเลยครับสหายมาตามสไตล์ของผมก่อนที่จะเริ่มสู่วิธีเล่นนะครับขอพูดถึงวิธีการจัดทีมก่อนนะครับว่าอีฟลีนจัดทีมยังไง โดยวิธีการจัดทีมอีฟลีนในแบบของผมนะครับผมจะวางอีฟลีนไว้ตัวที่หนึ่งครับทำหน้าที่เป็น main ดี พี เอส ลงสนามยืนสนามบ่อยที่สุดแล้วครับ damage ส่วนใหญ่ของทีมจะมาจากตัวนี้เป็นหลักนะครับทีนี้ทางแยกมันก็จะมาต่างกันแล้วครับว่าคุณจะเล่นเป็นสาย stun หรือสาย support ถ้าคุณเป็นสาย stun นะครับคุณสามารถวางตัว stun เอาไว้ที่ตัวที่ สอง ได้ครับเช่นไลเตอร์โคเลดะชิงยี่นะครับหรือว่าจะเป็นตัวแท้งอย่างซีซ่าที่สามารถทำอ่าทำ stun ศัตรูได้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวช่วย ดี พี เอส เช่นเบอร์นิสก็ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ตัวที่สองเนี่ยต้องระวังก็คืออย่าไปแย่งอีฟลีนยืนอยู่บนสนามนานนักครับเพราะว่าอีฟลีนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บเกจอยู่บนสนามด้วย เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นตัว stun ที่อยู่บนสนามได้ไม่นานแล้วก็ทำประสิทธิภาพได้ดีเนี่ยผมก็จะขอแนะนำเป็นไลเตอร์นะครับหรือคุณจะเอาเป็นเบอร์นิสไปเลยมันก็ง่ายดีนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสนามแล้วก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันเล่นกับอีฟลีนได้ ส่วนตัวที่สามเนี่ยผมก็จะวางเป็นตัว support ครับ คือ best case support ตอนนี้ยังไงก็เป็นแอสตาเหยาครับ เล่นกับอีฟลีนเนี่ยมีแอสตาเหยาดีที่สุดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแอสตาเหยานะครับ คุณจะเล่นเป็นนิโคลูซี่หรือลีนาก็ได้นะครับ แต่ว่าลีนามันจะไม่ได้ buff passive ของตัวเขาเองนะครับ แต่ยังไงลีนาเนี่ยก็ยังสามารถเจาะเกราะได้แล้วก็ทำ support จู่โจมช่วยอีฟลีนได้นะครับ แต่ใดๆเลยก็คือถ้าคุณมีแอสตาเหยานะครับคุณสามารถเล่นสอง support ได้ครับ เช่นแอสตาเหยาบวกนิโคแอสตาเหยาบวกลูซี่แอสตาเหยาบวกลีนาก็บอกเลยว่าถ้าเล่นสอง support นะครับอีฟลีนเราก็จะแรงแบบโคตรแรง damage หลักล้านถึงแน่นอนครับ หรือถ้าใครจะใจหมาแบบเล่นสอง main ดี พี เอส ก็ได้นะครับ เหมือนของผมเนี่ยมีแอสตาเหยาใช่ไหมแล้วผมก็เอาอีฟลีนไปเล่นกับมิยาบินะครับ ได้เหมือนกัน แน่นอนว่าตัว support น้อยลง damage ก็น้อยลง แต่มันยิ่งขึ้นนะครับโอเค พอเรารู้วิธีการจัดทีมกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าก่อนเริ่มเกมนะครับ หลังบ้านเนี่ยเราต้อง set up อะไรและต้องรู้อะไรก่อนบ้าง สิ่งที่ต้องรู้อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือ damage ของอีฟลีนมาจากไหนคำตอบก็คือมาจาก chain combo ครับ chain combo ก็คือเวลาที่ศัตรูติด stun แล้วอีฟลีนเขาลงมาจากการส่งมาแล้วก็ใช้ท่าโจมตีต่อเนื่องอะแต่ทีนี้คือว่าความพิเศษของอีฟลีนเนี่ยมันสามารถทำ chain combo ได้ด้วยตัวเองแม้ว่าศัตรูจะไม่ติด stun ครับโดยวิธีการทำ chain combo ของอีฟลีนนะครับสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือตัวอีฟลีนจะมีเกจ chain combo อยู่ใต้หน้าโปรไฟล์ครับการเล่นอีฟลีนสำคัญที่การดูเกจนี่แหละครับสหาย โดยเกจ chain combo นี้นะครับสหายมันจะแบ่งออกเป็นสองฟากครับทางซ้ายกับทางขวา ถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวนี้นะครับโจมตีต่อไปเรื่อยๆใช้ท่านู้นท่านี้นะครับเกจทางซ้ายจะเพิ่มครับและถ้าเกิดว่าเกจทางซ้ายมันถึงหลอดปุ๊บเราสามารถกดโจมตีค้าง เพื่อใช้ท่าชาร์จโจมตีได้ครับและทุกครั้งนะครับที่เรากดชาร์จโจมตีเนี่ยเกจทางขวามันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งแต้มครับ และหลังจากนี้ผมจะขอเรียกเกจนี้ว่าทางซ้ายเกจเล็ก ทางขวาเป็นเกจใหญ่นะครับ หน้าที่ของคุณก็คือโจมตีจนเกจเล็กเต็ม แล้วกดชาร์จโจมตี แล้วมันจะไปเพิ่มเกจใหญ่หนึ่งแต้ม คุณเก็บเกจใหญ่ให้ครบสามแต้ม จากนั้นกดชาร์จโจมตีครับ คุณจะทำการใช้เกจใหญ่ทั้งสามแต้มนั้นเป็นการทำ chain combo เหมือนกันกับตอนที่ศัตรูติด stun เลยครับ และตรงจุดนี้คือ damage ส่วนใหญ่ของอีฟลีนครับ damage หลักมาจาก chain combo และ damage รองมาจากการชาร์จโจมตีครับ ไม่ต้องทำ disorder ไม่ต้องสนใจเรื่องเผาไหม้ damage pure ๆ เน้นๆ buff เท่าไหร่ได้เต็มๆ ต่อมาเป็นสิ่งที่คุณควรรู้อย่างที่สองนะครับ ก็คือคุณควรทำ crit rate ขั้นต่ำให้ได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เนื่องจากว่าอีฟลีนนะครับจะมี passive ที่เขียนเอาไว้ว่าถ้าใส่ตัว stun หรือ support เข้าร่วมทีมนะครับจะทำให้ท่า chain combo ของเธอกับท่าไม้ตายของเธอนะครับแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่แต่แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ แต่ถ้าคุณมี crit rate ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะทำให้ตัวคูณ damage เพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากของเดิมครับ เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ไม่รู้สมองลิงอย่างเราคิดไม่ได้ คุณคิดแค่ว่าถ้า crit rate แปดสิบ มันจะแรงขึ้นครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่า เอ้ย มันต้องการ crit rate แปดสิบ ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงบอกให้ทำแค่ ห้าสิบห้า ล่ะ ก็เพราะว่า passive อีกอย่างของอีฟลีนนะครับจะเพิ่ม crit rate อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติว่าอัพเต็ม เมื่ออีฟลีนกดใช้ skill อี เอ็กซ์ หรือลงสนามแบบ support จู่โจม คุณได้ crit rate ไปเลย pure ๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าคุณทำ crit rate แค่ ห้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอ แล้วก็อัพ skill passive ให้เต็ม เดี๋ยวลงสนามไปมันก็ถึง แปดสิบ เองครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเจ๋งนะครับก็ทำ cri rate ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ บวกกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะกลายเป็น cri ร้อยตีทุกดอก cri ออกทุกฮิตมันก็จะโคตรเท่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทรัพยากรไม่พอเอาไปลง cri dam ดีกว่าครับ ต่อมาเป็นอย่างที่ สาม ครับที่คุณควรรู้ตอนเล่นอีฟลีนครับก็คือเวลากดหลบหลีก ก็คือเวลาที่ศัตรูโจมตีมาแล้วมีแสงวิ่งขึ้นแล้วคุณต้องกดหลบอ่ะคุณเปลี่ยนจากการกดหลบธรรมดาเป็นการกด skill อี เอ็กซ์ หลบครับเพราะว่าการกด skill อี เอ็กซ์ หลบนะครับมันจะทำให้ gen แต้ม chain combo ได้เร็วขึ้นครับและคุณไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันจะต้องมีแต้ม skill หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจครับไม่ว่าปุ่ม skill อี เอ็กซ์ ของคุณจะเป็นสีม่วงหรือว่าจะเป็นสีเทาคุณกดไปเลยครับแต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับก็คือไอ้ท่ากดหลบหลีกโดยปุ่ม E เนี่ยมันจะมีข้อแม้ว่าอีฟลินของเรานะครับมันจะต้องมีด้ายสีแดงผูกติดอยู่กับศัตรูไว้ครับซึ่งไอ้ด้ายสีแดงนี้นะครับถ้าเกิดว่าศัตรูโจมตีแล้วคุณกด E โดยไม่มีด้ายสีแดงเนี่ยคุณก็จะโดนศัตรูโจมตีแล้วมันไม่ได้ dodge ให้คุณนะครับวิธีแก้ปัญหาง่ายๆครับถ้าเกิดว่าคุณ dodge ไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยให้คุณกด E นำมาก่อนหนึ่งครั้งฟรีๆครับแล้วมันจะผูกด้ายติดไว้เลย หรือถ้าคุณไม่อยากคิดอะไรมากนะ คุณโจมตีไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวด้ายมันก็ผูกเองอะแต่อันนี้ก็จะ random หน่อยนะบางครั้งคุณก็กดติดบางครั้งคุณก็กดไม่ติดถ้าอยากเอาชัวร์ก็กด E นำไว้นะครับหลัง dodge เสร็จแต่สหายสมองกล้ามอย่างเราเราไม่สนอยู่แล้วครับเราก็ตีๆไปแล้วมันก็กด E อะติดก็ติดไม่ติดก็โดนตีแค่นั้นแลกหมัดกันไปนะครับลูกผู้ชายมันก็ต้องสุสุรันแบบนี้แหละอ่ะสรุปก็คือคิดจะ dodge คิดถึง อี เอ็กซ์ นะครับต่อมาเป็นอย่างสุดท้ายครับอย่างที่ สี่ ก็คือก่อนที่คุณจะใช้ท่าไม้ตายนะครับให้คุณกดท่าไม้ตายก่อนที่จะกดชาร์จโจมตีแล้วไป chain combo ของอีฟลีนนะครับเนื่องจากว่าการกดท่าไม้ตายของอีฟลีนนะครับมันจะทำให้เธอเนี่ยถอดเสื้อคลุมออกครับเป็นโหมดถอดเสื้อคลุม และมันจะทำให้ได้แต้ม chain combo มา หนึ่ง แต้มครับหมายความว่าคุณควรเก็บเกจใหญ่ไว้ สอง แต้มพอครับยังไม่ต้องถึง สาม แต้ม พอคุณกด ulti ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น สาม แบบฟรีๆเท่านั้นยังไม่พอครับท่าไม้ตายในโหมดถอดเสื้อคลุมเนี่ยจะทำให้การ chain combo ของเธอจากปกติใช้ สาม แต้มต่อ หนึ่ง chain มันจะเหลือ สอง แต้มครับซึ่งมันจะทำให้การเก็บเกจ chain combo ครั้งถัดไปเนี่ยสามารถเก็บได้เร็วขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ถี่ขึ้นนะครับ damage ก็จะสูงขึ้นด้วยอามาสรุปอีกครั้งนะครับว่าเมื่อกี้คุณต้อง set up อะไรบ้างนะครับหนึ่งคือ damage ของอีฟลีนมาจากท่า chain combo นะครับเก็บเกจให้ครบ สาม แล้วก็ใช้ท่า chain combo เป็น damage หลักครับ อย่างที่ สอง คุณต้องทำ cri rate ให้ถึงขั้นต่ำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เพื่อที่จะปลดล็อก skill passive ของตัวเธอเองนะครับ และอย่าลืมอัพ skill passive ให้เต็มด้วยนะครับ อย่างที่ สาม คิดจะหลบคิดถึง อี เอ็กซ์ และอย่างที่ สี่ ถ้าคุณอยากใช้ท่าไม้ตายให้ใช้ก่อนกด chain combo ครับ อันนี้คือ main concept main idea คร่าวๆนะครับที่จะสามารถเอาให้คุณไปเล่นอีฟลีนได้แบบสมองกล้าม ทีนี้เรามาดูการเล่นจริงกันบ้างครับว่าเวลาเล่นจริงมันต้องทำยังไง สมมติว่าเริ่มเกมมานะครับเปิดสนามคุณเดินเข้ามาสู่สนามครับแน่นอนว่าสิ่งแรกที่คุณควรทำก็คือการ set up ทีมครับคุณมีตัว support อะไรบ้าง คุณเอามาใช้ skill ให้หมดเลยครับ คุณมีแอสตาเหยาคุณก็เอามาร้องเพลงนะครับ มีลูซี่ก็เอามาตีไม้เบสบอล มีซีซ่าก็เอามาแจกโล่ มีเบอร์นิสก็เอามาหมุนนะครับ แล้วแต่ว่าตอนนั้นคุณเล่นตัวอะไร เมื่อคุณ set up ทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทางแยกของสาย stun กับสาย support มันจะแยกทางกันแล้วครับ ผมขอพูดถึงสาย stun ก่อนแล้วกันนะครับสหาย ถ้าคุณเล่นสาย stun นะครับ หลังจากที่คุณ set up ตัวละครเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย ให้คุณกลับมาเปลี่ยนเป็นเล่นอีฟลีนครับ โดยจุดประสงค์หลักของการเล่นอีฟลีนในรอบนี้นะครับ คือการเก็บเกจ chain combo ครับ ให้คุณโจมตีต่อไปเรื่อยๆนะครับ รอเกจเล็กมันเต็ม แล้วคุณก็กดชาร์จโจมตีเพื่อเก็บเกจใหญ่ สิ่งที่คุณควรระวังก็คือการโจมตีของศัตรูครับ เพราะว่าการชาร์จโจมตีของอีฟลีนนั้นมันไม่สามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ครับ มันไม่ได้ iframe ในจังหวะนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นศัตรูเนี่ยกำลังจะโจมตีคุณนะครับ เป็นแสงสีเหลืองวิ่งขึ้นมาเนี่ย ให้คุณกด E หลบหลีกครับ เพื่อเก็บเกจ chain combo ให้ได้เร็วขึ้นอีกสักนิดก็ยังดีนะครับ เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ สาม และถ้าเกิดว่าคุณครบ สาม ขึ้นมาเมื่อไหร่อย่าเพิ่งใช้ครับ ดองเกจเอาไว้ก่อน เปลี่ยนมาเล่นตัว stun ครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวฉิงยี่ หรือว่าคุณจะเล่นไลเตอร์ หรือคุณจะเล่นตัวอะไรนะครับทำ stun ให้ได้เร็วที่สุดตาม mechanic ของตัวละครตัวนั้น ในจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดว่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัว support เนี่ยมีอะไรก็เอาออกมากดครับ มี อี เอ็กซ์ ก็กด มีท่าไม้ตายก็กดนะครับ มีอะไรใส่ไปให้หมด มีเป้าหมายว่าทำให้ศัตรูติด stun ให้เร็วที่สุดครับ พอศัตรูติด stun เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำ combo กันไปตามเรื่องตามราวครับ และจากนั้นอีฟลินของเราก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ แล้วก็กระหน่ำ combo chain combo ทุกอย่างอัดมันให้หมดเลยครับ และพอศัตรูเนี่ยลุกขึ้นมาเราก็วน loop ทำเหมือนเดิมนะครับ เก็บเกจอีฟลินให้ครบ สาม เปลี่ยนเป็นตัว stun stun ปุ๊บอีฟลินใส่ใส่เสร็จปุ๊บกลับมาเก็บเกจใหม่นะครับวน loop และตรงส่วนนี้นะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมเก่งกะจังหวะดีไหวพริบดีนะครับคุณจะสามารถทำ rotation ของอีฟลินได้แบบ perfect เลยครับคือมอนที่อยู่ defense ด่านสุดท้ายห้อง เจ็ดอะก็คือ stun ครั้งเดียวหายเลย แต่มันจะเป็น rotation ที่ต้องฝึกฝนค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะเป็นแนว meta meta นิดนึงนะครับ ถ้าใครสนใจผมขอแนะนำช่องของคุณพอจอนะครับ ที่ชื่อช่องว่า Justinate นะครับ ถ้าคุณทำ combo ได้ตามที่คุณพอจอเขาสอนในคลิปนะครับ มอนล้มครั้งเดียวมอนหายเลย ซึ่งแน่นอนผมแม่งลิงเว้ยผมเล่นไม่ได้แบบนั้น คือมันมองไม่ทันมันกะไม่ทัน ผมก็เลยเอาแบบว่าอ่ะ stun แล้วก็ยัดยัดไปแล้วก็ rotate ใหม่ละกันนะครับเออผมจะเล่นแบบนั้นแทน แต่ถ้าสหายท่านใดอยากจะ turn pro อีฟลีนนะครับผมขอแนะนำช่องคุณพอจอเลยครับอ่ะทีม stun ผ่านมาแล้วต่อไปเป็นทีมคุณเล่น support สองตัว support สองตัวก็อย่างเช่นอ่ะแอสตาเหยาบวกลูซี่แอสตาเหยาบวกนิโคแอสตาเหยาบวกลินะอะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ยลิงของแท้เลยครับหลังจากที่คุณ set up ทีมเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องเล่นอย่างอื่นเลยครับเล่นแค่อีฟลีนอย่างเดียวกดโจมตีไปเรื่อยๆคอยหลบคอยเก็บเกจนะครับพอเกจเล็กแล้วครบแล้วก็ชาร์จโจมตี พอเกจใหญ่แล้วครบสามเราก็ chain combo ไม่ต้องสนว่าตัวศัตรูจะติด stun หรือเปล่า หรือว่าถ้ายังไม่มี ulti ต้องดองเกจไว้รอ ulti หรือเปล่าไม่ต้องนะครับยัดแม่งเลย ส่วนตัวละครอื่นๆ ให้คุณเล็งเกจ อี เอ็กซ์ ไว้ครับถ้าเกิดว่ามี อี เอ็กซ์ คุณก็เอามากด ถ้าเกิดว่ามีถ้าไม่ตายคุณก็เอามากด แค่นั้นมีก็กดไม่มีก็ไม่กดจบ คุณอาจจะมีคิดอีกเล็กน้อยนะครับว่าแบบเอ้ยถ้ามี ulti แล้วเนี่ยเก็บเกจให้ครบ สอง ก่อนแล้วค่อยกด ulti นิดนึงเพื่อความคุ้มอะไรแบบนี้นะครับเล็กๆน้อยๆถ้าคุณเล่นสายนี้นะครับ rotation ที่ต้องวน loop มันจะไม่มีครับคุณก็เล่นสุยๆไปอ่ะแต่ว่าถ้าสุยให้มันถูกวิธีมันจะแรงแล้วมันจะผ่าน คือตอนผมเล่นจริงอ่ะผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกอ๋อเห็นก็กดไม่เห็นก็ไม่กดโอเคเอา อี เอ็กซ์ ได้แล้วอ่ะเปลี่ยนตัวมากดอ่ะสมมุติว่าถ้าไม่ตายได้แล้วอ่ะเปลี่ยนตัวมากดส่วนอีฟลีนก็คืออ่ะกดทุกอย่างที่เห็นการเล่นอีฟลีนเนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบการมองเกจเกจเล็กเต็มยางอ่ะกดชาร์จ เกจใหญ่เต็มยังอ่าเต็มแล้วกดชาร์จ ส่วนที่เหลือคือการคลิกรัวๆโจมตี แล้วก็รอหลบโดยการกดปุ่ม อี เอ็กซ์ ประมาณนี้ครับ การเล่นอีฟลีนแบบสมองกล้าม คือผมพยายามให้มันกล้ามที่สุดแล้วอ่ะผมขอทบทวนสรุปให้ทุกคนอีกครั้งนะครับว่าวิธีเล่นอีฟลีนแบบสมองกล้ามนะครับหนึ่งคือเก็บเกจ chain combo ให้ถึง สาม แต้ม แล้วก็ทำ damage จาก chain combo นะครับอย่างที่ สอง ถ้าจะใช้ถ้าไม่ตายให้ใช้ตอนมีเกจ chain combo สอง แต้มเสมอนะครับ อย่างที่ สาม คิดจะหลบคิดถึง อี เอ็กซ์ อย่างที่ สี่ ครับ สาย stun เนี่ยต้องดอง skill ให้อีฟลีนไปใช้ตอนศัตรูติด stun ครับถึงจะคุ้ม อย่างที่ ห้า สาย support สอง ตัวนะครับ กดกดไปเลยครับ มีก็กดไม่มีก็ไม่กด คือขนาดผมเล่นโง่ๆอ่ะผมยังทำ damage หลักล้านได้ผมงงมาก อ๋อ ลืมไปไม่ใช่ ไอ ดี กู ไอ ดี เพื่อนไอ้เหี้ยโอ้คุณท็อปเนี่ยเขาปั้นมาดีจริงๆนะครับเนี่ยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ทำให้ได้เห็น damage หลักล้านครับผมขอบคุณครับถ้าเกิดว่าตู้หน้าคุณท็อปเปิดทุกตัวแล้วได้ทุกตัวเลยผมขอยืมไอดีคุณท็อปมาทำคลิปสอนอีกนะครับสาธุนี่แหละครับก็วิธีเล่นอีฟลีนแบบสมองกล้ามตามสไตล์ของช่องโจธันเดอร์นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้พวกคุณทุกคน ผมยังยืนยันนะครับว่าถ้าคุณเล่นอีฟลีนดีๆ มันเก่งมากๆ แต่มันก็ต้องฝึก combo อะนะส่วนผมไม่ไหวครับผมสายสมองกล้ามสมองลิงขอเล่นโง่ๆคลิกๆๆไปแล้วก็จบแค่นี้ happy แล้วครับขอแค่ผ่าน content ก็ happy แล้วครับและหวังว่าสหายสมองกล้ามหลายท่านจะได้ประโยชน์กลับไปนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมขอรบกวนคุณสักเล็กน้อยนะครับสหายช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกด Subscribe ช่องผมด้วยนะถ้าคุณยังไม่กดถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ติดตามช่องผมอีกในอนาคตได้นะครับผมจะมีคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆตอนนี้นะครับไกด์วิธีเล่นแบบสมองกล้ามเนี่ยน่าจะมีทุกตัวละครแล้วละมั้งเพราะว่าเออผมได้ ไอ ดี เสียมาแล้วเดี๋ยวเสียเขาก็มีทุกตัวเองอะใช่ไหม <laughs> อ่าโอเคโอเคตู้ต่อไปนะครับ Silver Soldier นะครับเจอกันแน่นอน ไอ ดี ผมเองได้ชัวร์นะครับเพราะว่ามีการันตีแล้วสำหรับคลิปนี้ so long and good night ครับสหาย